สบายดี
สบายดี
สบายดี เอฟ ซี เด้ สบายดี เอฟ ซี เด้ สวัสดีพี่ เอฟ ซี เบิร์ทุกคนเด้อสบายดียามสวยทุกคน มื้อนี้น้องลี่น้องปานกิ้งเหมยและกันน้องหนิงเนาะเฮาสิพากันไปบุญกินเจียงทุกคน
จิน
และ เอฟ ซี ก็ถามมาว่าบุญกินเจียงคืออย่างเนาะบุญกินเจียงก็คือเป็นบุญของชนเผ่ามงเนาะปีหนึ่งมีเทื่อเดียวทุกคนหรือว่าภาษามงเพิ่นเอิ้นว่านอเปเจ้าเนาะนอเปเจ้ากะ ถ้าแปลเป็นลาวกะกิน กินสามสิบเนาะกับโบฮู้คือกันว่ากินสามสิบนี่ความหมายมันว่าแนวใดเด้อทุกคนเด้อเนาะ
หน่อเพชร
กินสามสิบมื้อหวานหรือว่าอันนี้กับบ่ทันมีผู้ใดอธิบายให้น้องลีฟังคือกันเนาะแล้วถ้าถามว่าเพิ่นกินอย่างในช่วงกินเจียงนี้ก็คือเพิ่นกินใกล้กันทุกคนเนาะแต่ว่าเพิ่นจะมีมื้อกินของเพิ่นดอกเนาะก็คือผ่านมาละสองมื้อก้อนนี้เนาะละบุญที่น้องลีสิไปถ่ายให้เบิ่งนี่ก็คือเพิ่นจัด แบบอ่าจัดงาน เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าบ่ได้มีการโซอีหยังใดๆทั้งสิ้นทุกคนเป็นการที่คนมงเพิ่นอ่าครบรอบหนึ่งปีเนาะคนมงเพิ่นก็จะมา
โยน โยนอะไร
โยนมักคอนนุ่งสุดมงพากันไปโยนมักคอนเนาะทุกคนเนาะการโยนมักคอนในที่นี้ก็คือเป็นการอ่าโยนแล้วก็โอ้ลมกันระหว่างบ่าวสาวหรือว่าอ่าทักทายกันกับหมู่ไม่เนาะอันนี้ก็คือน้องลี่ได้ยินสาวโมสาวผู้สาวมงเว้ามาเนาะประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อคร่าวๆของบุญกินเจียงเนาะเดี๋ยวน้องลี่สิพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะตอนนี้ก็คืออันนี้ให้ก็ละก่อนที่ได้ไปบุญนะทุกคนสะอื้นอึกๆอยู่เนี่ย
สาวโมง
ให้ย้อนเด้อบ่ฮู้เลย ถามมาเป็นเด้อจึงให้แล้วให้งากขึ้นเลย <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่บุญเนาะทุกคน
เออ
เอฟ ซี เอฟ ซี บอกว่ามาบุญกินเจียงระวังอันผู้บ่าวมงลักไปเด้อดูสภาพกันก่อน เท
ฝันไหมคะลูกซอง
เออเทพสิบ่เป็นผู้สาวละปะ
เออ
มีแต่ผู้บ่าวมา
นี่ มันจะนุ่งแบบนี้เลยทุกคน
อ้าวเบิ่งอันนี้นะคือฝรั่งแหละ
อืม
น่าจะซอดฝรั่งเนาะ
บ่แม่นดอก
บุญกินเจียงปีนี้คนบ่หลายทุกคน แต่ละปีฮันโอ้ผู้สาวมงนุ่งสุดนะเนาะ
แม่น อืมแล้วก็
ปีนี้คนน้อยแหละปีนี้
ร้านก็ค่อนข้างว่าน้อย อุ๊ย คือว่านอนอยู่หั้น ไปสิเด้อ ไปโทนเด้อ
ไปพุ่นก่อนบอกไปบ้อนเพิ่นโยนมาคอน
ไปโทนก่อนวะ เออ ไป ตอนนี้เข้ามาฮอดที่แล้วทุกคน นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละเนาะ นี่ อันนี้ก็แม่นบ่อนเพิ่นขายเครื่อง แต่ว่าเราสิพากัน ไปเบิ่งบ่อนที่ อั่น สาวม้งเพิ่นโยนมาขอนก่อน
บ่ติดดอก
นี่มีความคิดว่าสิไปถ่ายสิไปอั่นขอถ่ายรูปกับสาวม้งทุกคน ไปรอลุ้นกันว่าสิกล้าบ่
นี่เข้าไปนะ เข้าไปแล้วเนี่ย
ไปละ
โอ้โหสิท่าเห็นเนาะไปรอไปทำคุณไปมา แถวพี่มันมีตูบแหละทุกคนตูบให้นั่ง เดี๋ยวถ้าเพื่อนถ่ายแล้วก่อนเท้าที่เข้าไปถ่ายนำปีนี้คนบ่หลายแท้เนาะแต่ละปีเห็นเต็มเลยก็หรือว่าเมื่อวานนี้ว่ะ
เมื่อวานนี้หลายก็
มีแต่คนงามๆ
ขอทางนะเดี๋ยวคุณ
ฮะมีแต่คนงามๆเนาะช่วงบุญนี่นะ
ช่วงบุญนี้สาวโมงงามเด้
เอองามแท้ก็ผู้เสื้อดำพนักงามงามเนาะฮะอยากเป็นหรอบ่อยากเป็นช่วงกินเจียง
อยากนุ่งเนาะแต่ว่าบ่มีหมู่
เออโอ้สุดมงนี่แพงหลายทุกคนต่อสุดหนึ่งนะ
แม่นเป็นลานเพิ่นตัดน่ะ
เออ
แต่มันก็คุ้มเด้นุ่ง
เออได้ไปไหมเออถ่ายถ่ายนำเหล่าอีกแก
เป็นวิดีโอวะ
ถ่ายเป็นรูปเอาปานไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามได้ละอันน้องขอถามได้บ่ฮะ
ฮะขอถาม
อายอายเลยยะ
อาย อาย
เออเพิ่นอายเด้อทุกคนเดี๋ยว
แล้ว
เอฟ ซี สิหาว่าเป็นอย่างคือบทสัมภาษณ์สาวมงแด่เฮาอยากถามเพิ่นว่าอันนอเปเจ้าหันแปลว่าหยังแต่ว่าเพิ่นอายเด้อไป
ไป
ไปรอเบิ่งแถวพูนเด้ไปแถวพูน
มาไปห้อยนะอยู่หัน
เออขอถามไหมขอถามผู้เด้อ
ขอถามว่า
คนรู้จักบ่มานะคนรู้จักเข้ามาเมื่อวานนี้นะเนาะ
แม่นมาเมื่อวาน
เมื่อวานนี้คนมาหลายเด้ไปเดิน ย่างไปบ้านอันเพิ่นโยนมาคอน พูนเด้ ไป
จับกล้องมาเพิ่นก็อายละ
เออ บรรยากาศประมาณนี้เด้อทุกคน บ้านที่เขาเจ้าสิมานุ่งสุดมงกะมีแต่บ้านเดียวนี้แหละเนาะ
<laughs>
อันอันที่เขาเจ้าว่านอเปเจ้าหันแปลว่าอย่าง ไม่อยากจะว่าไม่ อันที่เพิ่นว่านอเปเจ้าหันแปลว่าอย่าง นอเป็นเจ้าอ่ะ
กินสามสิบมื้อ เออ <laughs> ตอบเลยวาย
บ่อาย
บ่ฮู้ตอบ
จักแหละ
<laughs>
อันแต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่าภาษาลาวหั่นนะ โหแต่ว่าคิดบ่ออก เออ เพิ่นคิดบ่ออก ส่วนหลายเพิ่นอายเลยทุกคน ผู้สาวมงแถวนี้น่ะเนาะบ่ค่อยมีแบบคนมาถ่ายคลิป เพราะเพิ่นอาย
แม่น
ไปไปทางเธออีก นี่มาเบิ่งแถวพี่เพิ่นโยนมา
ไปไปไปเบิ่ง อุ้ยตาย สามหัวกันตะพื้ตะพือ
นี่ไม่ทักบูไม่ แม่นบอก
มันได้ไปหาสาวคุย
สาวคูไหมทุกคน
ใน พี เอฟ ซี สังเกตบอกเพิ่นจะมาพากันมาเป็นคู่เป็นคู่เลยเด้
บางคนเพื่อนกะถ้าผู้ใดมีคู่ก็มาเป็นคู่ ถ้าผู้ใดที่อัน มาซอกแฟนในช่วงนี้ก็มา
บ่
ถ้าผู้ใดบ่มีเป้าหมายมาซอกแฟนกัน มาทะมาแบบลมหมู่ไม่ นี่เขาเจ้าโซ่เลยได้หันมาไหมไหม
นี่วะใน
เด็กน้อย มาไหมบางคนเพื่อนกะถ้าผู้ใดมีคู่ก็มาเป็นคู่
พี เอฟ ซี สังเกตบอกเพิ่นจะมาพากันมาเป็นคู่เป็นคู่เลยเด้
ถ้าผู้ใดที่อัน มาซอกแฟนในช่วงนี้ก็มา
บ่
ถ้าผู้ใดบ่มีเป้าหมายมาซอกแฟนกัน มาทะมาแบบลมหมู่ไม่ นี่เขาเจ้าโซ่เลยได้หันมาไหมไหม
นี่วะ
เด็กน้อย ทุกคนหลังจากที่พาไปเบิ่งสาวม้งมาแล้วเนาะกาพยายามถามแล้วเพิ่นกับบ่ฮู้ว่าอันนอเปเจ้าแปลว่าหยังบางทีก็ฮู้ได้แต่ว่าบ่กล้าอธิบายให้เฮาต่อหน้ากล้อง
เพิ่นอาย
แล้วเฮาก็เลยสิพามาเลาะเบิ่งโซนนี้ สิพามายิงปืน สิพามาซัดปุ่มเป้าก่อนบ่ฮู้ว่าได้หรือบ่ได้เด้อเนาะซัดก่อน
เบิ่งตาเบื้องเดียวเอ้ย แล้วมันอยู่ใส่ได้ไปเลยแล้วก็ได้
พาเธอเนี่ย บายบายบาย ปืนละสามเดียวได้หกลูกสิบ หกลูก
หกลูกสิบพัน
เอาสิบพัน
น้อยเนาะ หกลูกสิบพัน
เนี่ยมาอยู่ด้านนี้
อ่ะ เออ
กระมู มันทักได้เองโดยบังเอิญ
แหน่แหน่แท้แหน่ว่าก็บ่ถูกได้ อู้ โอ้ อู้ โอ้ อุ้ย
จะอันนั้นเนาะนี่เก็บมาเก็บมา
เกือบเข้าตาอีเมย
ทึกแต่อันใหญ่ๆทึกแต่อันใหญ่ๆมันมันบหลง
อืม
ดำดำ ดำช่วงคืน มันบานแล้ว ไปแม่ได้ไอเดียว ไปพันที่หก
เงินเราจ่ายหรอ
จ่ายเงินเหรอมาลี
อย่างวะ
บ่ได้เด้อ
อ่าได้ไอเดียวเบิ้ง ฟองละสิบพัน ไปทางเดยวอีก ไปรอไปเบิ้ง
ไป ยัง
เบิ้งว่านกระจองก้นจองไอ้ ท่านละเสียงครับ
ตามที่สัตว์
สามลูกหกพัน
แพงเนาะ
เอานี่ ซัดให้ได้เอาตัวแหลมๆเขารีเลือกให้ซัดให้ได้หมดนี่ได้อันนึงไป
จัดการ คุณได้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งกูเฝ้า เบิ่งลีลาในการอันนั้นก็ไม่เอ็ดไม่แม่ตั้งท้าไม่ ตั้งท้าไม่
ซัดอีกซัดอีก
แห้งแม่
เออซัดตัวนี้เป็นเทน่ะ
เออ
เอาอีกมาหนึ่งไป
เลือกเข้ามาดิแม่
ซัดแห้งๆเออ
เอาแห้งๆรถ เออ เออ เออ
ที่สอง
เอาเงินมาใช้เองนะวันนี้นะ
ได้
ไม่ซัดนะ ไม่แห้งบ่ฮอดที่มือน่ะ เอออีลาบ่ซัดให้แม่ก็ให้ซัด ซัดเลย
ชนะดูชนะดู โหคือลูก
อีกบ้านนึงวะ
ปิ้ว
เออ
ปิ้วปิ้วเลย ไปเลย
มันบ่มามันบ่ค่อยได้ว่าสุดท้ายน่ะ
ไปเมื่อ
ลูกกระแด่
เนี่ยเอาเบอร์สองพัน ฮะ
ไปสาว
เออ ตอนนี้กลับมาฮอดเฮือนแล้วเด้อทุกคนเด้อเนาะไปเลาะบุญมาบรรยากาศบุญอยู่บ้านนอกก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเนาะปีนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดเด้อเนาะผู้สาวมงก็บ่หลายปานใด บางคนก็บ่นุ่งน่ะเนาะตามสังเกตเบิ่งหันหรือว่าเขานุ่งมือเดียวแล้วพอปะ รุ่นหมู่รุ่นอันนั้นรุ่นคนฮู้จักเขาจะนุ่งมือวานนี้ทุกคนมื้อนี้ก็เลยบ่มีคนเนาะ เฮาบ่สร้างสิสัมภาษณ์ผู้เดอปิ้นกองไปหาผู้เดอก็ เขิน เขินแล่น
เป็นเฮาฮะเลย
เออเฮาเคยเข้าก็เป็นอันนั้นคือกันเนาะทุกคนเนาะ
เขานำไอ้รถทับอิดไปเบิ้งตัวเองยังห้วย
เออ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ยังรีกับหนิงขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อเนาะฝาก พี เอฟ ซี ติดตามซองหนิงสาวลาวเด้อแล้วก็อย่าลืมติดตามซองสำหองลุงลี่นำเนาะบิลลี่สาวลาวเด้อ
ผ่านแล้วบ่ล่ะ
บ่แล ตัวพาดนั้นมันอัน ไซอันซื้อเดียวกันแอเซนนั่นน่ะเขาละเขาละว่าบ่คือเอ็ด เอ็ดก็ได้แต่ว่าผูกเอเซนเดียวกันแล้วบ่อยากผูก คันตัวเดอเป็นมามันก็เป็นหมดเลยก็ยากซะเออเอ็ดมือซะ
มันเสี่ยงเนาะ
มานั่นแหละ
เอาอันตัวที่เอ็ดมาให้ได้อันเอ็ดเมื่อเอ่ย
เออเริ่มเมื่อเลย
เสียดายเวลา
เออเสียดายเวลาเสียดายผู้ติดตามได้เอาซื้อแม่ซื้อแบบนี้
เฮาซัวสิอุ๊ยผู้ติดตามคนหนึ่ง
ปีหนึ่งก็ซองนั้นก็ได้
เออ
เห็นว่าเป็นอย่างนั้นละ
เอาเนี่ยเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นมันเป็นซองหลักเด้มันเป็นซองสำรองไว้
เออคือว่าบึดเดียวหนึ่งก็กระตั้งวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งสองพันสามจนฮอดวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งสองพันสี่แล้วได้มาเริ่มซองใหม่
เนาะแบบอันนั้นเด้เฮามีซองหนึ่งอีกซองหลักแล้วเฮาตั้งไว้สำรองแล้วก็คือว่าไว้เออถ้าเฮ็ดมื้อๆแม่เนาะ
อืม เอออืมคองอยู่หั่นแหละ
เออคนบ่ฮู้อีโน่อีเหน่เด้อมาจับกล้องมามาถ่ายบ่ฮู้จักผู้เด้อมาเฮ็ดเบิ่งแม่ เนาะ
<laughs> อืม
ยิ้มแฮงอยู่ห้าเดือน
น้อยคนที่มีผู้ติดตามคันว่าบ่มีฮู้จัก
แม่
มาเจอกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้เด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย